สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีพิจิกกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไพ่ของ The Hermit เข้ามานะครับ จะเห็นภาพของฝุ่นควันที่กำลังบังตานะครับ ในเรื่องของความรักความคิดถึงที่มีต่อกันอยู่ ฉะนั้น The Hermit ใบนี้ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีพิจิกช่วงนี้เหมือนใครรู้สึกเหมือนกับกำลังปล่อยใครสักคนหนึ่งไปทั้งที่ใจยังรักไหมครับกำลังปล่อยใครสักคนหนึ่งไปทั้งที่เหมือนกับคิดถึง คิดถึงที่เหมือนกับรอเวลานะครับ รอเวลาตั้งนานรอมานาน เธอไม่มาหา อยากให้รู้ว่าคิดถึงแค่ไหน อยากให้รู้เหมือนกับเราคอย อยากให้รู้ว่าเราเหมือนกับ คนเดียวที่คิดถึงอ่ะ อยากรู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คิดถึงกันเหมือนหรือเปล่า ยังอยู่ตรงนี้อยู่หรือเปล่า ยังคิดถึงความรัก แสงสว่างที่มีต่อกันอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นไพ่ The Hermit หมายความว่าการมองผ่านปัญหา การมองผ่านความรู้สึก การมองผ่านความคิดถึงระหว่างคุณสองคนที่มีให้กันนั่นเอง ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คือวันเดือนปีเกิดของชาวราศีพิจิกด้วย ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดก็ตามเรื่องของปัญหาเรื่องความรักชีวิตนะครับ การมีปัญหาที่ไร้ทางออก สิ่งที่คุณทำได้เพียงแค่เหมือนกับ ยืนอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งด้วยความรู้สึกคิด นั่งด้วยความรู้สึกความคิดถึงความรักฝากเอาไว้อะ เผื่อสายลม เผื่อเปลวควันอันเนี้ย เผื่อแสงสว่างอันเนี้ย จะไปส่งถึงใจคนที่คุณรัก ผมเลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าความรักของชาวราศีพิจิกหลายๆท่านเนี่ย มีไพ่ Four of Cups เข้ามาครับ คนรักเหมือนกับเขาเองก็รู้แหละว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณรักเขามากแค่ไหน หลายคนจะมีการมอบความรักความรู้สึกดีๆ มอบเงินมอบทอง มอบความจริงใจให้กับคนที่คุณรักอ่ะ เขาเองก็เหมือนกับนั่งอยู่ตรงนี้และเห็นอยู่เห็นไหมครับ ผมเลยทำนายว่าความรักที่คุณหยิบยื่นให้เขาไปอ่ะ มันยังคงอยู่นะ ความรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปเนี่ย มีการบล็อกกัน มีการไม่ยอมคุยกัน มีการเหมือนกับไม่ยอมคิดถึงสิ่งนี้ที่มีต่อกัน มองข้ามสิ่งนี้ต่อกันไปก็จริง แต่สิ่งที่คุณหยิบยื่นให้เขาไปอ่ะ มันไม่ได้หายไปไหนเลย ผมเลยทำนายว่าความรักที่คุณเลิกลาหรือจากกันไปครับ ทั้งหมดทั้งหมดไพ่สองใบนี้ ความรักที่เลิกลาหรือจากกันไปหรือมีปัญหากันไปด้วยความรู้สึกที่เป็น The Hermit หลายๆคนจะคบความสัมพันธ์ที่ long distance ห่างไกลกัน ตอนนี้จากกันไปเกินกว่าที่จะดึงกลับมาแล้ว เพราะปัญหาตรงนี้เป็นเหมือนกับปัญหาที่มันเปลวควันนะ ปัญหาที่เหมือนกับเราได้เพียงแค่คิดถึง ทำได้แค่เพียงรอ ทำได้แค่เพียงฝากความคิดถึงเอาไว้ ฝากความรักเอาไว้ในหัวใจอะ ฉะนั้นสี่ of สี่ถ้วยหรือ Four of Cups ไปเนี้ย ทำนายเลยว่าสิ่งที่เลิกลาหรือจากกันไปเนี่ย คนรักหรือที่หายไปเนี่ย เขายังมองเห็นความรู้สึกของคุณอยู่ เขายังมองเห็นการซ่อมแซมเครื่องไม้เครื่องมือข้างหลังเห็นไหมครับ ยังมองเห็นการซ่อมแซมระหว่างความสัมพันธ์ของกันและกันได้ ผมเลยนะว่าคนรักที่เลิกลาไปเนี่ยเขายังมองเห็นยังรู้ว่าเคยทำร้ายคุณแล้วเขารู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปอ่ะมันรักมากเพียงใดมันเป็นสิ่งดีมากแค่ไหน ก็เลยนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้คือห่างกันเพื่อให้คิดห่างกันเพื่อให้ทบทวนห่างกันเพื่อให้กลับมาคิดถึงกลับมารักษากลับมาแก้ไขความสัมพันธ์ที่เคยจากเคยพังเคยแบบมองข้ามมันไปอ่ะเขาเรียกว่าตอนอยู่คุณก็มอบความรักตอนอยู่ก็มีแต่ความรักให้แก่กันตอนจากกันก็ด้วยความคิดถึงทำให้ความรู้สึกของคุณสองคนเหมือนกับห่างกันครับจากกันไป นะครับเลิกลากันไปชั่วพักชั่วคราวเพื่อให้ทบทวนตัวเองเพื่อให้ซ่อมแซมหัวใจของกันและกัน ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบที่สามขึ้นมาว่า Seven of Wands หรือเจ็ดไม้เท้า การซ่อมแซมตัวตนของคุณเนี่ยเหมือนกับคุณเลือกที่จะปกป้องตัวเองได้แล้ว ก็เลยตอบผ้าคลุมสีแดงเนี่ยเหมือนกับผ้าคลุมที่ชัยชนะ ก็เลยตอบว่าตอนนี้ชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคุณเหมือนกับเลือกที่จะทำทุกอย่างแล้วเพื่อความรัก หยิบยื่นหัวใจให้กับเขาไป หยิบยื่นการช่วยเหลือดูแลที่ผ่านมาคุณทำแบบนั้นมาโดยตลอดที่ผ่านมาเราพยายามตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวจนตอนนี้ เลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะปล่อยเลือกที่จะห่างทิ้งความรักความคิดถึงเอาไว้ ฉะนั้นไพ่ The Hermit กับไพ่เจ็ดไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีพิจิกท่านคงรู้สึกเหมือนกับรักแหละอยากจะทำอะไรเพื่อเขาคิดถึงเขาแทบใจจะขาดอยากให้เธอกลับมาสักทีอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจแต่เหมือนกับเราทำอะไรไม่ได้นอกจากทำไปแล้วครับเลือกที่จะนั่งนิ่งแล้วอยากติดต่ออยากจะพยายามง้อเขาแต่บอกตัวเองหยุดได้แล้วบอกตัวเองพอได้แล้วเพราะเจ็ดไม้เท้าหมายความว่าถ้าเกิดคุณไม่หยุดเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับปัญหาที่ไม่จบอะ ก็เลยตอบว่า Seven of Wands หรือเจ็ดไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเปรียบเสมือนกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณต่อสู้เพื่อมันมาเต็มที่แล้วนะคุณทำดีแล้วนะคุณทำเต็มที่แล้วนะจากนี้ไปคือปล่อยไปตามความรู้สึกปล่อยไปตามโชคชะตา ปล่อยไปตามปัญหาของมันที่มันจะเป็นสุดท้ายการจากลาของคุณสองคนเนี่ยทำให้กลับมา protect หัวใจกัน แต่คุณต้องเลือกที่จะ protect ตัวเองคุณเลือกที่จะโฟกัสตัวเองคุณเลือกที่จะประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองก่อน ฉะนั้นเจ็ดไม้เท้าก็ทำให้ชาวราศีพิจิกช่วงนี้ดวงชะตาค่อนข้างจะไปโฟกัสเรื่องการงานโฟกัสเรื่องการดูแลตัวเองให้ดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นการโฟกัสชะตาชีวิตเรื่องการที่ทำตัวเองให้ดีกว่าเดิมโดยเฉพาะเรื่องการปกป้องตัวเองการโฟกัสเรื่องของการงาน ฉะนั้นโดดเด่นมากๆเรื่องของการที่เป็นไพ่ Eight of Wands เข้ามาครับ ความรักความสัมพันธ์หรือว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าหมายความว่าใครก็ตามที่มีปัญหาหรือว่าอยู่ในความมืดบอดความทุกข์ใจนะครับความเสียใจเนี่ยไพ่ Eight of Wands บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าสิ่งที่คุณเจ็บสิ่งที่คุณเสียใจเนี่ย Eight of Wands มันจะเกิดความสวยงามมันจะเกิดศิลป์ ศิลป์ความสวยงามเห็นไหมครับเปลวควันที่คุณมองไม่เห็นทางออกความรักที่มันห่างกันหรือเลิกกันไปความรักที่ไม่เห็นทางดีทางแก้ สุดท้ายไพ่ใบนี้คือหนึ่งไม้เท้าจะกลับมารักกันจะกลับมาเชื่อกันจะกลับมาเลือกกันแล้วกันครับเพราะคุณสองคนเป็นเหมือนกับไพ่ Eight of Wands หมายความว่าเลือกกันแล้วคู่กันแล้วฝากชีวิตไว้กันด้วยกันแล้วฝากโชคชะตาไว้ด้วยกันแล้วต่อให้ระยะทางไกลเท่าไหร่ต่อให้จุดหมายของเราสองคนมันเลิกลากันไปหรือนิ่งเฉยกันไปเท่าไหร่ความห่างไกลครับมันทำให้เรารักกันความห่างไกลมันทำให้เรารู้ว่าคิดถึงกันมากแค่ไหน สุดท้ายความสัมพันธ์ของคุณสองคนต่อให้จากกันไปเพียงใดอะ Eight of Wands จะมาบรรจบกันจะมาเป็นความรักจะมาความเป็นความมั่นคงต่อกัน ฉะนั้น Eight of Wands คือสิ่งที่มันสวยงามเรื่องของการงานชาวราศีพิจิกหลายท่านไปเติบโตเรียนรู้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นไปโฟกัสเรื่องการงานตัวเองมากขึ้น ก็ตอบว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกหลายท่านค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการที่งานดีงานเริ่มมีความมั่นคงเริ่มมีสิ่งที่สวยงามเริ่มกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นตั้งมั่นนะครับมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นแต่พอสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณเริ่มมองเห็นทางของคุณคุณเริ่มมองเห็นทางที่เราควรจะไปโฟกัสมันน่ะ พอคุณไปเลือกสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ย สองถ้วยครับอย่างที่บอกความสัมพันธ์ของคุณสองคนมาบรรจบกันการเป็นความรักที่เป็นการที่ดื่มด่ำไปกับความรักหลายคนจะมีการเดทกินข้าว นะครับใช้หัวใจดวงเดียวกันใช้ความรู้สึกดีๆต่อกันมาก่อน ฉัน Two of Cups หมายความว่าการห่างไกลสุดท้ายและความคิดถึงและความรักคุณสองคนเนี่ย มันจะทำให้คุณสองคนน่ะ มารักมาคืนดีมารักกันนะครับกลับมาหากันกลับมาเป็นความรักแท้ที่ไม่แพ้สิ่งใดนั่นเอง ฉัน Two of Cups กับไพ่ Eight of Wands เลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกสิ่งที่คุณเจ็บหรือสิ่งที่คุณสูญเสียมันไปเนี่ย ปล่อยมันไปตามโชคชะตาปล่อยไปตามความรู้สึกปัญหาบางอย่างก็ต้องปล่อยมันไปอะ แล้วพอคุณสิตัดสินใจที่โฟกัสตัวเองหรือไปโฟกัสเรื่องการงานเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองเอาไว้นะเพราะสิ่งที่คุณเลือกหรือสิ่งที่คุณโดนทำร้ายไปเนี่ยคนรักเขารู้อยู่แล้วคุณรักเขามากแค่ไหนสุดท้ายเครื่องหมายการซ่อมแซมเขารู้เขาสามารถกลับมาซ่อมแซมปัญหากลับมาแก้ไขได้ ก็ต่อว่ามีการเลิกลากันไปอาจจะช้าหรือเร็วก็ตาม สองถ้วยจะกลับมารักกันจะกลับมาเป็นคู่แท้จะกลับมาเป็นรักแท้นะครับที่มีหัวใจดวงเดียวกันที่มีความรู้สึกที่เคยรักกันเคยเป็นยังไงก็จะรักกันอยู่แบบนั้นน่ะมันเลือกเลือกกันแล้วคู่กันแล้วอะเพราะเราคู่กันประมาณนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่ของเก้าไม้เท้าครับหลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับกำลังทรมานหรือคิดรักคิดถึงใครสักคนหนึ่งแต่เหมือนกับเก้าไม้เท้าคือการรอครับ รอของชาวราศีพิจิกที่เหมือนกับ คนเดียวที่คิดถึงอยากรู้เป็นยังไงบ้างคิดถึงเธอแทบใจจะขาดอะ รอเวลามาตั้งนานทำไมเขาไม่กลับมาสักทีนึงรอเวลาตั้งนานทำไมเธอไม่มาหาอะไรอย่างเงี้ยรู้บ้างไหมว่าเราเจ็บรู้บ้างไหมว่าเรารักรู้บ้างไหมว่าฉันรออะ ฉะนั้น Nine of Wands หมายความว่าความคิดถึงของคุณสองคนไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามครับมันจะส่งไปถึงหัวใจของกันและกัน มันจะมีความคิดถึงความรักที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ยังคงอยู่แต่ปัญหามันอาจจะเหมือนกับยังไม่ได้ถูกแก้ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปแล้วเนี่ยไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามจะกลับมารักกันจะกลับมาคืนดีกันครับ แต่ใครก็ตามตัดสินใจที่จะออกมาจากปัญหาไม่เอาแล้วความรักที่เคยเคยรักไม่เอาแล้วความรักที่มันเจ็บปวดความรักที่มันแบบทำดีแล้วเหมือนกับไม่ได้ดีอ่ะทำดีแต่ไม่ได้ความรักทำดีแทบตายสุดท้ายต่อให้ดีแค่ไหนเขาก็ไม่รักอยู่ดีอ่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้ากับไพ่เก้าไม้เท้าหมายความว่าการออกมาจากบางสิ่งบางอย่างการออกมาจากปัญหาที่มันทางตันนะ จบแล้วทางตันถึงแล้วทางตันนะถึงเวลาที่ต้องแยกทางถึงเวลาต้องเหมือนกับเลิกรอเลิกเจ็บเลิกคิดถึงเลิกเสียใจอ่ะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สี่ใบนี้หมายความว่าการตัดการหยุด การหยุดปัญหาการหยุดความคิดถึงการหยุดความรักการหยุดปัญหาต่างๆที่มีต่อกันปล่อยกันไปครับยังไงเขากลับมานะแต่คุณเนี่ยมีไพ่ของการที่ไปโฟกัสเรื่อง Eight of Wands กับสองถ้วย ไปเริ่มต้นการงานดีกว่าไปโฟกัสเรื่องงานชีวิตการเรียนรู้เติบโตขึ้นดีกว่า ก็เลยตอบว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้คือเรื่องของหนึ่งไม้เท้าหมายความว่ามีโอกาสได้เฉลิมฉลองมีโอกาสได้พบเจอความมั่นคงจุดมุ่งหมายในชีวิตที่มันสวยงามพบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา และไพ่ Two of Cups มีโอกาสพบเจอความรักแท้คู่แท้ที่เหมาะสมกันที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆมากกว่าคบเพียงผ่าน มากกว่าคบกันเพียงผ่านแม้มากกว่าการคบกันแค่ชั่วข้างคืนวันสองวันชั่วปีแค่นั้นครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกหมายความว่าคุณควรพบเจอความรักแท้ที่ดีขึ้นพบเจอความรักแท้ที่เป็นของคุณมากกว่าการที่อยู่ความทุกข์ที่ ผ่านมันไปแล้วเจ็บมันแล้วออกมาได้แล้วออกมาไกลแล้วเนี่ยเราอย่าหันกลับไปเจ็บอย่าหันกลับไปเสียใจอีก ฉะนั้นหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับออกมาไกลแล้วนะใครเลิกราคนรักไปเกินเก้าเดือนเกินห้าเดือนเกินเจ็ดเดือนขึ้นไปเกินหนึ่งปีไปแล้วเนี่ย ถ้าเราเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่แบบนี้แย่จนทำดีไม่ได้ดีแย่จนรักตัวเล็กเหลือเกินเวลาอยู่กับเขาแย่เหลือเกินจนเวลาเราเจ็บเราเสียใจเนี่ยเขากลับบล็อกเขากลับปล่อยเขากลับนิ่งเขากลับไม่เห็นคุณค่าเราอะ ถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วอย่ากลับไปเจ็บอย่ากลับไปเสียใจไปเลือกต้มความรักไปทำชีวิตตัวเองให้ดีเรื่องงานเรื่องเงิน ดีกว่าเดิมดีกว่านะครับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นส่วนคนรักที่ทำร้ายคุณไปสุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะรักแท้กลับมาเลือกคุณเพราะไพ่ใบนี้หมายความว่ามันคือรักแท้ที่ต้องกลับมามันคือรักแท้ที่เขาเคยทำลายมันนะครับเขาไม่มีวันที่จะลืมคุณหรอกไพ่ใบนี้คือ Four of Cups ไพ่ใบต่อมานะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีพิจิกแล้วก็ดวงชะตาของคุณกันดีกว่านะครับเรื่องของการแนะนำด้วยไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ The Justice เข้ามาครับเป็นไพ่ของความยุติธรรมความถูกต้อง ฉะนั้น The Justice ก็ได้ทำนายว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤศจิกายนที่ สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยคุณจะพบเจอความรักแท้ที่ผมพูดไปและความถูกต้องหรือสิ่งที่มันผิดหรือสิ่งที่มันไม่ดียังไงก็ตามนะ The Justice คือความรักที่สุดท้ายจะกลับมารักกลับมาแก้ไขสิ่งที่มันเคยผิดพลาดกันไป และ The Justice ครับการลงทัณฑ์ใครที่ทำไม่ดีกับชาวราศีพิจิกไปช่วงนี้เขาจะค่อยๆได้รับกรรมเขากำลังเจ็บปวดเพราะคุณเขากำลังเสียใจเพราะคุณเขากำลังสูญเสียสิ่งดีๆคนดีๆที่เคยเจ็บแทนเขาอะคุณลองดูสิว่าคุณเจ็บแทนเขาแค่ไหนคุณลองดูสิว่าคุณรักเขาจนยอมเจ็บใจแค่ไหนรักเขาเกินใจจะทนแค่ไหนครับบอกฉันทีครับหลายๆคนไปถามเขาว่าฉันไม่ดีตรงไหนอะ บอกฉันทีว่าฉันไม่ดีอย่างไรอะที่ทำร้ายกันขนาดนี้ที่ทำให้เจ็บแสบทำให้เสียใจขนาดนี้ มันเกินใจจะทนจริงๆมันเกินรักแท้ที่จะยอมเจ็บจริงๆฉัน The Justice หมายความว่าความรักความผูกพันที่คุณสองคนมีต่อกันอยู่สุดท้ายเขาจะได้รับความเจ็บความเสียใจและกลับมาเพราะรักแท้กลับมาเพราะสิ่งดีๆขอเพียงให้คุณเชื่อมั่นในมันครับและ The Justice ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกเองเนี่ย คุณเกินใจจะทนออกมาจากความทุกข์ออกมาจากความเสียใจออกมาจากสิ่งดำแล้วนะไปเจอความรักที่ไม่ต้องเจ็บดีกว่า นะครับเพราะคุณทนเจ็บมาเยอะแล้วเพราะคุณเกินใจจะทนแล้วคุณรักเขาอยู่นะมีความผูกพัน แต่มันออกมาไกลแล้วเกินกว่าจะยอมเจ็บใจเกินกว่าที่จะกลับไปตาบอดหูหนวกอีกนั่นเองครับ ก็เลยตอบว่าชาวราศีพิจิกมีความรักแท้มีสิ่งดีมีคู่แท้คู่ชีวิตที่เหมาะสมที่ดีสำหรับตัวตนของคุณ Wheel of Fortune ครับไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ของการแนะนำชาวราศีพิจิกท่านว่าคือการปล่อยไปตามโชคชะตา ปล่อยไปตามดวงชะตา การปล่อยความคิดให้ใจไม่ต้องคิด การปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา ปล่อยไว้ไม้ให้มันร่วงหล่นบนพื้นนะครับ ปล่อยความฝันนำพาของชีวิตของกันและกันไปอ่ะ สุดท้าย Wheel of Fortune หมายความว่าเวลามันจะนำพาคุณสองคนเนี่ยกลับมาหากันกลับมารักกันกลับมาดีกันเอง ถ้ามันใช่นะ ยังไงก็กลับมา เพราะฉะนั้น Wheel of Fortune คือการปล่อยครับ การใช้เวลา เวลาคือคำตอบ เวลามันจะเยียวยาทุกอย่าง เวลามันจะเหมือนกับย้อนกลับมาเอง แต่ถ้าเกิดเวลานี้มันทำให้คุณสองคนเนี่ยต้องแยกจากกันไปเลิกกันไปจริงๆ สุดท้าย Wheel of Fortune ครับ อย่างน้อยมันก็หลุดพ้นจากกงกรรมกงเกวียน อย่างน้อยมันก็หลุดพ้นจากสิ่งที่คุณใช้เวลากับมันมาเยอะแล้วนะ คุณใช้เวลาทั้งชีวิตของคุณ เพื่อรักเขาเพื่อให้เขาเต็มที่แล้วนะ ฉะนั้นไพ่ Wheel of Fortune หมายความว่าการออกมาจากวงกรรมกงเกวียน การปล่อยไปตามวันเวลา สุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันจะมีความตอบ มันจะมีเวลาของมันนะประมาณนี้ฉะนั้นใครที่เรื่องราวคนรักไปจะมีการแชร์คลิปนี้ส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือแท็กเขามาก็ได้นะครับ เพื่อให้เขาเหมือนกับกลับมาแก้ไขทัน กลับมาทันเวลานะครับ ไพ่ใบต่อมาครับ เป็นไพ่ของ Nine of Pentacles หรือไพ่ของเก้าเหรียญ ฉะนั้นชะตาชีวิตของช่วงนี้นะครับ ชาวราศีพิจิกท่านในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี่ย พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ เป็นไพ่ของพลังงานของเก้าเหรียญ ก็ได้ตอบว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านมีโอกาสได้รับสิ่งที่มันเรื่องราวดีๆเนี่ยเห็นไหม การอ่านข้อความการอยู่ในที่ของเรา การมีเงินมีทอง การร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ก็ได้ตอบว่าช่วงนี้ชะตาของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ย ดวงชะตามีความสุข มีเงินมีทอง ความรักที่มันแย่ๆเนี่ยปล่อยมันไปเถอะ หรือความทุกข์ความเจ็บปวดความเสียใจที่ผ่านๆมา ปล่อยมันทิ้งไปซะ ชีวิตเราควรจะดีกว่านี้ ชีวิตเราควรจะโฟกัสเรื่องการงานทำให้ตัวเองให้ดีขึ้น และสิ่งดีก็จะตามมา ความรักแท้ก็จะตามมาเองนะครับ ฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญกับ Eight of Wands ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการที่มีโอกาสได้รับข่าวสารที่ดี มีโอกาสได้รับเรื่องราวดีๆ ข้อความดีๆ และการเงินที่ดีขึ้น มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นะ มากกว่าการที่เอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปทำตัวเหมือนกับไม่มีค่า ทำตัวเองเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเจ็ดไม้เท้า ไปทำร้ายตัวเองไปถึงเมื่อไหร่ประมาณนี้ ฉะนั้นบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกหลายๆท่านคือไพ่ของ Eight of Swords นะครับ Page of Swords นะครับ หรือว่าเด็กถือดาบ การตัดเรื่องราวบางอย่างทิ้งไป การตัดบางสิ่งบางอย่างไปครับ แม้จะตั้งใจรัก แม้กระทั่งจะต้องเจ็บ แต่ตัดใจเถอะ แต่ตัดเจ็บแต่จบเถอะ เพราะเด็กถือดาบหมายความว่าสุดท้ายความรักของคุณที่มีต่อกันเนี่ย บางทีต้องยอมปล่อย บางทีต้องรัก แต่ต้องยอมเจ็บ รักต้องยอมตัดใจอ่ะ มันดีกว่าการที่ทำร้ายกันอยู่แบบนี้ ดีกว่าทำไม่ดีต่อกันอยู่แบบนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคนที่คนรักของคุณเนี่ย สุดท้ายเขาจะกลับมาแก้ไขเรื่องราวเอง เขาจะกลับมารู้ตัวเอง เพราะคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ย เขาจะกลับมาทำดี กลับมาแก้ไข เพราะคุณไม่ได้ไปรักทำร้ายเขาเลวกับเขา ไม่ได้ไปทำชั่วกับเขาอะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาถ้าเกิดใครก็ตามที่ทำเวรทำกรรมต่อกันเอาไว้นะครับ กลับมาแก้ไขซะ ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีพิจิกเองที่คุณกำลังทำร้ายโลกกันอยู่หรือใช้อารมณ์อยู่ การหยุดเวรหยุดกรรม การปล่อยเวรปล่อยกรรมไปนะครับ ตัดเวรตัดกรรมไป วันใดวันหนึ่งมันจะดีนะครับ มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนระหว่างกันและกัน การอโหสิกรรมนั่นเองครับ มาดูไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีพิจิกหลายท่านดีกว่าว่า ยังไงบ้างนะครับ Goldilocks นะครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะขึ้นมาเลยว่าเหมือนกับคุณมีพลังงานดีๆเรื่องของครอบครัวพี่น้องเพื่อนนะครับแล้วก็กลุ่มสังคมของคุณมากมายเลยฉันอยากให้คุณโฟกัสความรักดีๆสิ่งดีๆที่อยู่รอบๆตัวคุณนั่นเองครับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ